วัดป่าสุทธาวาสเป็นวัดที่หลวงปู่มั่นภูริทัตเถระละสังขาร ตั้งอยู่ที่ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร หลวงปู่เสากันตะศีลเถระกับหลวงปู่มั่นภูริทัตเถระ ได้รับการอาราธนาจาก อุณาสิกาสามพี่น้องตระกูลชุวานนท์ และชาวจังหวัดสกลนคร ผู้ที่มีความเลื่อมใส ในพระอาจารย์ทั้งสอง มาจำพรรษาณ เสนาสนะป่าบ้านบากในปีพุทธศักราช 2469 ต่อมาจึงได้จัดสร้างเป็น วัดป่าสุทธาวาส ในเวลาต่อมา ภายหลังที่ องค์หลวงปู่มั่น ท่านได้ลงมาจากทางภาคเหนือมาจำพรรษาที่วัดป่าโนนนิเวศ จังหวัดอุดรธานีแล้ว คณะศรัทธาชาวจังหวัดสกลนคร ได้กราบอาราธนาองค์ท่านมาจำพรรษาณวัดป่าสุทธาวาสอีกครั้งในปีพุทธศักราช 2484 มาพักเพียง 15 วัน และองค์ท่าน ก็ได้ไปจำพรรษาที่เสนาสนะ วัดป่าบ้านโคก อำเภอโคกศรีสุพรรณในปี 2485 และช่วงสุดท้ายขององค์ท่านชาวบ้านหนองผือ ตำบลนาในอำเภอพรรณานิคม ก็ได้อาราธนาองค์ท่าน ไปจำพรรษาที่วัดป่าบ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม เมื่อปีพุทธศักราช 2488 จวบจนวาระที่องค์ท่าน ใกล้มรณภาพ และมรณภาพณวัดป่าสุทธาวาสในเวลา 2 นาฬิกาในวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 ได้มีการประชุมเพลิงขององค์ท่านณ วัดป่าแห่งนี้ ในวันที่ 31 มกราคม ปีพุทธศักราช 2493 ต่อมาจึงได้สร้างอุโบสถในบริเวณที่ประชุมเพลิง และสร้างพิพิธภัณฑ์ องค์หลวงปู่มั่นตรงบริเวณที่กุฏิที่องค์ท่านมรณภาพ นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ หลวงปู่มั่นภูริทัตเถระ สร้างตรงบริเวณที่กุฏิที่องค์ท่านมรณภาพ ภายในอาคารมีอธิธาตุขององค์หลวงปู่มั่น และการจำลองรูปเหมือนองค์หลวงปู่มั่น รวมทั้งมีการใช้สถานที่แห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อจัดแสดง เครื่องอัฐบริขาร อาคารก่อสร้างโดย เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมเรียบง่าย และดูใกล้ชิดกับธรรมชาติ เดินเข้ามาด้านภายในอาคาร มีองค์ประธานรูปประติมากรรมหล่อสำริดเหมือนจริงขององค์หลวงปู่มั่น ด้านหน้าเป็นอธิธาตุขององค์ท่าน ซึ่งแปรสภาพกลายเป็นพระธาตุ และเป็นที่สักการะกราบไหว้ ระลึกถึงองค์ท่านจากผู้คนทุกทั่วสารทิศมิได้ขาด เครื่องใช้ในการธุดงค์ โดยองค์ท่านได้จาริกไปตามขุนเขาต่างๆ ในภาคอีสานและภาคเหนือ จึงกล่าวได้ว่าองค์ท่านได้บรรลุธรรมขั้นสูง มีกลดมุ้ง กาต้มน้ำร้อน หนังจำมะขันใช้ปูนั่งนอน สายระเดียงใช้เป็นเชือกทำราวผ้า เครื่องใช้เบ็ดเตล็ดทั่วไป มีรองเท้า ซึ่งศิษยานุศิษย์ขององค์ท่านได้ทำถวายองค์ท่าน โดยใช้หนังเก้งกวาง หนังควายบ้างจากชาวบ้าน นำมาแช่น้ำปูนในรางไม้ แล้วลอกหนังออกตี แช่น้ำส้ม เปลือกไม้ แล้วนำมาขลึง นำตะปูมาเจาะรู ฟันโดยด้ายเย็บ ก่อนนำไปถวายองค์ท่าน แปรงสีฟันองค์ท่าน ไม้เจีย ทำมาจากไม้คนทา ไม้จันหอม ไม้ข่อย และไม้สะเดา บริขารเบ็ดเตล็ดทั่วไป ซึ่งศิษยานุศิษย์ได้นำมาเก็บรวบรวมจัดแสดงเป็นอนุสรณ์บูชา เช่นกระโถนปากแตร อ่างไม้บดยา และย้อมผ้า ถุงยา กระโถนดินเผา ตะกร้าโคมไฟไว้จุดเวลาท่านเดินจงกรม มีภาพถ่ายงานถวายเพลิงขององค์หลวงปู่ท่าน ซึ่งมีศิษยานุศิษย์ขององค์ท่าน มาร่วมเป็นจำนวนมาก มีภาพถ่ายลูกศิษย์ที่เป็นฝ่ายฆราวาสขององค์หลวงปู่ท่าน ได้นำผงอัฐิที่เก็บไว้ที่บ้าน ซึ่งต่อมากลายเป็นพระธาตุ นี่เป็นภาพถ่ายขององค์ท่านท่ายืน ถ่ายที่วัดบ้านฝั่งแดง อำเภอพระธาตุพนม ยืนใต้ต้นไม้ ซึ่งท่านได้อนุโลมให้ถ่าย เพราะว่าท่านไม่ให้ใครถ่ายได้ง่ายๆ และมีภาพถ่ายท่านั่งบนธรรมาสน์ ซึ่งถ่ายที่บริเวณวัดป่าสุทธาวาสอีกภาพหนึ่ง มีหนังสือธรรมะที่องค์ท่านได้ศึกษา ถึงแม้จะปฏิบัติธุดงคกรรมฐานตามป่าตามเขา แต่ท่านมิได้ละเว้นเป็นหลักคำสอนต่างๆของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธรูป ปางมารวิชัยที่องค์ท่านได้กราบไหว้เป็นประจำ โดยฐานหรือแท่นพระพุทธรูป ซึ่งท่านได้ออกแบบ ทำด้วยฝีมือของท่านเองที่วัดป่าบ้านหนองผือ เครื่องอัฐบริขารของพระธุดงค์ สบงก็คือเป็นผ้านุ่ง จีวรใช้เป็นผ้าห่ม สังฆาติใช้เป็นผ้าห่มกันหนาว และใช้พาดบ่าในโอกาสทำพิธีสังฆกรรมต่างๆ บาตรสำหรับใส่ภัตตาหาร มีดโกนสำหรับ ปลงผม เข็ม รัดประคตก็คือที่คาดเอวแทนเข็มขัด และมีที่กรองน้ำสำหรับองค์ท่าน บาตร อยู่ในพิพิธภัณฑ์เป็นบาตรกฐินปีสุดท้าย ซึ่งบาตรใบแท้นั้น พระอาจารย์มหาทองสุขถวาย พระธรรมเจดีย์จูมพันธุโล จากหนังสือวันวานหลวงปู่ทองคำ ได้บอกเอาไว้ องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตเถระนั้น ผ้าสบงจีวรขององค์ท่าน ถึงจะเก่าขนาดไหน ก็ไม่ทิ้งง่ายๆ จะปะชุนซ่อมแซม ให้ใช้งานได้อยู่เสมอ ซึ่งเป็นข้อวัดของพระป่าที่ องค์ท่าน ได้ให้ถือปฏิบัติกันมา คำกราบนมัสการและขอขมา ขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตเถระ นี่คือด้านภายนอกของอาคารพิพิธภัณฑ์ ก็จัดแสดงประวัติขององค์ท่าน กุฏิองค์หลวงตาพระมหาบัว ในวัดป่าสุทธาวาส สภาพในปัจจุบันวัดป่าสุทธาวาสกลายเป็นสภาพเป็นวัดป่ากลางเมือง เป็นสำนักเรียนสำคัญของ พระภิกษุสงฆ์ในจังหวัดสกลนคร ปูชนียสถานที่สำคัญนอกจาก อุโบสถและพิพิธภัณฑ์ องค์หลวงปู่มั่นแล้ว ก็ยังมี จันทสาระเจติยานุสรณ์ เจดีย์พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงปู่หลุยจันทสาโรอีกด้วย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ทรงร่างแบบเจดีย์องค์นี้ พิพิธภัณฑ์ หลวงปู่หลุยจันทสาโร หลวงปู่หลุย จันทสารเถระ เป็น พระเถระชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระ เป็นศิษย์ของ องค์หลวงปู่มั่นภูริตเถระ หลวงปู่หลุยเป็นผู้ที่มีปฏิปทาชอบจาริก ไปในที่ต่างๆ ตลอดจนวาระสุดท้าย แห่งชีวิตของท่าน เมื่อท่านมรณภาพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงร่างแบบเจดีย์เพื่อ บรรจุอัฐิธาตุขององค์หลวงปู่หลุย และมี กระแสรับสั่งให้สร้าง ไว้ใกล้กับอัฐิธาตุขององค์หลวงปู่มั่น ที่อยู่ภายในพิพิธภัณฑ์ หลวงปู่มั่นภูริทัตเถระ ด้วยความที่ท่านหวังเพื่อเป็นประโยชน์แก่ชนเป็นอันมาก เหตุนั้นท่านจึง ไม่อยู่เป็นที่เป็นทางเป็นหลักแหล่งเฉพาะแห่งเดียว เที่ยวไปเพื่อประโยชน์แก่ชนในสถานที่นั้นๆ ซึ่งองค์หลวงปู่มั่นได้จำพรรษาในสถานที่ต่างๆ ดังนี้ 2459 จำพรรษาที่ ผาภูกูด บ้านหนองสูง อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร 2460 จำพรรษาที่บ้านคงปอ ห้วยหลวง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี 2461 จำพรรษาที่ถ้ำผาบิ่งจังหวัดเลย 2462 จำพรรษาที่บ้านค้อ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี 2463 จำพรรษาที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย 2464 จำพรรษาที่บ้านห้วยทรายอำเภอมุกดาหาร จังหวัดนครพนม 2465 จำพรรษาที่ตำบลหนองลาดอำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร 2466 จำพรรษาที่วัดมหาชัยอำเภอเมือง หนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู 2467 จำพรรษาที่บ้านค้อ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี 2468 จำพรรษาที่อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย 2469 จำพรรษาที่บ้านสามผง อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม 2470 จำพรรษาที่บ้านหนองขอน อำเภอบุง ปัจจุบันอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ 2470 จำพรรษาที่วัดปทุมวนาราม กรุงเทพมหานคร 2472 ถึง 2482 จำพรรษาที่จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากนั้นท่านก็ได้ลงมาจากภาคเหนือสู่ภาคอีสานจังหวัดอุดรธานี และจังหวัดสกลนครเป็นวาระสุดท้ายขององค์ท่าน